สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนจ้า มาพ้อกับช่องแม่น้องเท็นคือเก่า ลงห้วยลงฮ่องหางัดหน่อไม้กับทีมงานสายแจ้ง น้องสาวหล้าว่าซ้ำมันสิหลายหน่อไม้พี่น้องเอ้ย สงกแสกเงกว่าซั่น เขาหาเห็ดหลายหน่อไม้ซ้ำสิหลายว่าซั่น เยอะ มันจริงเหรอ น้องสาวหล้า มันจริงไหม ว้า ตัวเฮ้ย ฮอยเขาเจ้าสับหั้นนะเฮ้ย มันแม่นคือสาวหล้าเว้าอยู่บ่ สงกอยู่ซะเนาะ สงกอีหลีพี่น้องเอ้ย จริงเหมือนน้องสาวหล้าว่าอีหลีเนาะ เห็นบ่จ้า เธอนะ โอ้ย บุญตัวเองบ่ได้ฮิโต <laughs> บุญแต่บ่ได้ไอ้เจ๊ดำพี่น้องเอ้ย บุญตัวเองบ่ด่าโตซะเฮ้ย เลือกสมมุติเฮาด่ามันพี่น้องเห็นแต่ตอมันซะนะ
เอาสวงมากับ
สาวหล้านะ
สาวหล้ากับเคยละ
เอฟซีเม่นมาว่า เสื้อหมากกะแลงกับผ้าถุงเจ๊ดำไปไว้ไส พับไว้อยู่เถียงนาเลยพี่น้องเอ้ย
ยายสิใส่ให้เบิ่งพี่น้อง
ซักมื้อก่อนนะเฮ้ย ช่วงนี้
มันกำลังหน้าเที่ยว
เออ แบบว่า บ่ ตอนนี้มันกำลังหน้าสายแจ้งอยู่
กำลังสายแจ้งนี่ ยังใส่เสื้อหมากกะแลงบ่ได้พี่น้องเอ้ย
ไปใส่หมากกะแลงก็พอดีแล้วสิบ่แจ้งนะแม่บักเทน
มันสิมีดอกมื้อหนึ่ง
มื้อดำนาเนาะ
สายเดี่ยวก็สิขึ้นมา
แม่น้องเทนไม่อยากกลับสุรินทร์แล้ว อยู่บ้านสนุกกว่า ไม่คิดถึงลูกถึงผัวเลย ป๊าดโถ
ว่าออกมาได้
ว่าออกมาได้ไง ขนาดแมวก็ยังขอเขามาเลี้ยงนะเฮ้ยเจ๊ดำ นับภาษายังลูกคนวะ อุ้มท้องตั้ง 9 เดือน เฮ้ย เห็นว่าก็ได้ กลับแน่นอนพี่น้องจ๋า หาเงินค่ารถก่อน ผู้ใดว่าหยังกะเว้า เขาเจ้าบ่เมื่อยเว้า เฮาก็ขอเว้าหน่อยหนึ่งคือกันแหละ ขนาดลูกแมวยังขอมาเลี้ยงเฮาว่า เลาะไปข้างหน้าพี่น้องเอ้ย มากันสี่คน โตพี่น้องเอ้ย โอ้ย อย่าว่าสายแจ้งบ่มีตาเด้อ <laughs> เจออยู่นะเจ๊ดำ อย่าเว้านะ ทั้งใหญ่ทั้งยาว เบิ่ง มาเช้าแล้วก็เลี้ยวบ่เห็นแล้วเนาะ ปุ้ย ขออยู่เนี่ยเด้อ อุ้ย มาโลดเจ้เอ๋ย เจอของแท้แล้วป้าโรงเอ๋ย ขออนุญาตขุดเด้อ ขออนุญาตบาดคำนะจ้า ถ้ารอเห็ดปวกบ่แม่นนะพี่น้อง เห็ดเบอร์ แม่จะนำมาสับค่ะ
ทีมงานสายแจ้งน่ะไปเช้าบ่ได้
แม่น
บ่เห็นหุง แต่เหือตอนนี้ติ
เย็นบ่เฮ้ย งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด หน่อขาวอยู่ ไม่เห็น เด็บลงมาพูดนะ
สบายดีพี่น้อง
หมุดจอมาซอยเด้อพี่น้องเอ้ย
หมุดจอมาหาหน่อไม้ใส่กันเด้อ
ตอนตำจอบมันคือบ่เหืออะไรนะนี่เนาะ อี
จังว่าตอนตำจอบมันคือบ่ได้
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดว่าซั่นเด้
มันก็จะปลาเต้นมัน
โอ้ย ไปหาหน่อไม้นายเอื้อย เสียมก็เทียตลอดพี่น้อง ไปแต่จากหาย
เสียมเต็มก็มีแต่แล้ว
ดามเสียมกันนะ
เอาดวงเลย เอาใส่ตัวได้ก็
สายแจ้ง สายจวด มีงานกินซะต้องมีเจ๊ดำอยู่หั่นกับแม่บักเทน ตึกตึก ตึกตึก บ่แจ้งบ่เมือได๋ ข้างหน้าได้บ่มีสุมเฮาน่ะแม่นบ่แล้วนะ
บ่ไปอัน ไป 3 โมงเช้า
ไป 3 โมงแลง กลับ 3 โมงเช้าจ้ะ ไป เก็บเห็ดไปนำ เห็ดก็มีอยู่ดอกหนึ่ง เห็ดก่อพี่น้องเอ้ย เห็ดก่อ งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด เห็นเห็ดปวกสำราบอีหยังเจ๊ดำถิ่มกะต่าเห็ดอยู่ พี่น้องป้องปายเอ้ย กอตะหลุมซ้ำเสือสิขนเฮ้ย <laughs> ป๊าดโธ่ มันก็จะเอาหน่อไม้บ่เฮ้ย
ขุดจักได้คือบ่ได้ ขุดแบบบ่ถม
อื้อ หั่นน่ะ มันกระดอกกระเดี่ยเฮ้ย
ห้องในดินทรายเนาะ เพราะว่าขุดคักขุดแน่
ขุดอารีอาลอ
มันยังบ่ขุดหลังเขาเจ้า เฮาก็บ่กล้าพี่น้อง
ย่าน ย่านตกหลุมเขาเจ้า
ย่านตกหลุม
สองอัน คนอยู่พังพุ่น แท้จริงน่ะสุ่มไปตาเห็ดสิออกอยู่ได้เอ้ย อีจูเนียร์ หาแล้วพอดีแกงพี่น้องเอ้ย บ่เอาหลายดอก ผู้เจ้าจนไถหุดหน้าทำนี่ ปีนี้เฮ็ดงาน เอ้ย เฮ็ดงานว่ะ เฮ็ดนาตามใจเจ้าของ ปีแล้วนี่อีแม่ลาวเป็นคนคุมเนาะ ตกกะแต่หัวปี เป็นตาสิมีละหัวเจ๊ดำ เจ้าไถหุดนาแล้วนี่ ทางน้องสโนว์เฮา ทางใต้น่ะกอหน่อไม้มันห่างเนาะเฮ้ย เขาเจ้าเผาเบิดบ่ ทางมะนาวโสม ผักหวานตุ่มหมู สุรินทร์กินกับน้ำพริกกะปิ เอ้ย ผักเปราะ ผักผู้ชายนะเจ๊ดำ หัดจำไว้นะ เผื่อได้ผัวเขมรเหมือนสัน อายะ ผักเปราะ ผักเปราะทางสุรินทร์เฮาผัด ทางลาวเพิ่นฮ้องนั่นหวานตุบหมูบ มันคือว่าตุบหมูบ พี่น้องมาเบิ่งว่ามันหมูบหมูบ <laughs> นี่นะนี่ ขอโทษขออภัยเด้อ โดย นะพี่น้องหลายหลาย คิดฮอดสมัยก่อนนั่น เฮ้ยดำเอ้ยเองนะ ไปหากระสอบหนึ่งนะ กระสอบน้ำแข็งนะพี่น้อง ได้ประมาณ 30 บาท 35 บาท เองก็มาขายในเจ๊ดำ ความลำบากอยู่สุรินทร์นะพี่น้องเอ้ย
หากกอันนี้คือ
แม่น ตอนน้องเทนยังน้อยๆนะ
ก็ได้ว่าหาหัวสิดิน
บ่ บ่มีได้ หาบ่อนตุหมู่เลยขายพี่น้อง มาให้แม่น้องเมย์เด้ แม่น้องเมย์เป็นแม่ค้าไปตลาดเนาะ เขาก็มานับ โอ้ย ได้ 35 บาทไปเบิดมื้อ
นี่นะเฮ้ย คือหลายแท้
น่ะบ่ดืดพี่น้อง คิดเบิ่งสภาพตอนเฮาตะกี้ฮะ หา
ตอนไม่มีอยู่มีกิน
ตอนไม่มีอยู่มีกินแล้วบัดนี้ต่อมาก็ไปหาเห็ดขาย เห็ดเขาเด้ ถุงละ 20 บาท ได้เทื่อละสาม
โอ้ย หัวโพนตัวจะแม่นหลายเฮ้ย
ได้เทื่อละสองสามถุงก็ 60 บาท พอได้ให้บักเทนไปโรง กินขนมตอนน่ะ ความลำบากนี่พี่น้องเอ้ย หาเช้ากินค่ำคือว่าแหละ ซุมเฮาก็บ่มีไฮ่มีนาอยู่พุ้นเนาะ เจ๊ดำขี้โม้ไปสมุสู <laughs> ฮิว เจอกับสายแจ้งนะ ไปจีบแกงหน่อไม้
สมุสมุอีนางเอ้ย หน่อไม้น่ะบ่ได้อึด หาพังเอา พังเอาคักๆ ได้
<laughs> ฮู้ตายอีก
อย่าปาก อย่าปาก
ไปเจอเห็ดปวกวันหนึ่งพันเน่าซะ เจ๊ดำ เสียดายเลย โอ้ย บ่เคยเลาะลงใต้ฮอดพี้จักเทื่อเด้อ หาหน่อไม้เด้อเจ๊ดำเว้ย เองนะ <coughs> เอ้า น่าจะพ่อนั่นเห็ดหมู่ใหญ่ๆ เจ๊ดำมันสิฮ้องว่าหน่อไม้ใหญ่ ย่านเขาจะมาเก็บนำนะเฮ้ย
เอาไปเบิ่งกระตากันหัวป้า จะไปเอาอยู่ไสหัว
ป้าตั๋วข่อยแล้วบ่ ดูพี่น้องงามไปเลยตอนนี้กะ อดีตแม่น้องเทนนะพี่น้องเอ้ย เว้าระยะห่าง นี่ได้ดำ ไม่ใช่เฮ้ย พี่น้อง เจ๊ดำเจอของใหญ่
อยู่พายุตะพังหัว
โอ้ ตัวนั้นเฮ้ย ตัวขึ้นน่ะนะ เฮ้ย เอาเสียมไปเลย กระเสียมตัวมันสิฆ่าเด้อเฮ้ยเอ้ย
ลงไปมันสิบ่ตกตะพังหัวบ่พี่น้อง
บ่แม่นตะพังเซ่เด้อเฮ้ยเอ้ย
อันนี้ตะพังหัว
จ้า แม่น ตรงไปก็ให้เจ๊ทองพุ่นน่ะหับ พี่น้อง
เจ๊ทองก็สิมาหับทันอยู่บ่เฮ้ย
นี่พี่น้องเห็นบ่
เอ้า เข้าทางใดบาดนี้
ใหญ่อยู่แล้วเนาะ
แต่เข้าทางใด
พี่ เข้าทางพี่เฮ้ย ตัวเข้าผิดแล้วเจ๊
อันที่เครือ เครือ เครือนี่คือสิแม่นอัน
เครือตดมา โอ้ เจ๊ดำหมุนไปเนาะ
มาแล้วเต้ดังหี
สายแจ้ง สายเลาะ สายกิน สายห่อ สายซอยงาน คันซุมเฮาบ่ไปแล้วบ่แล้ว งานใดก็นะ
บ่แจ้ง
บ่แจ้ง เห็นบ่เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นก็ได้ โทรให้บ่าวมีมาจากนาหัวค่ำบ่เฮ็ดให้
อ้าว บ่าวมีมันก็จะบ่ได้บอกข้อยจักดี
แต่จริงอะเขาจะบ่ได้บอกบ่าวมีจักดี บ่าวมีวะ
ข้อยละบ่ฮู้จัก
ข้อยละบ่ฮู้จักจักดี
เธอว่าโทรให้มาด่วนให้นะข้าวปุ้น
เธอก็มาด่วนพี่น้องเอ้ย มีดหั่นเอาจ้ะ หักกุยขึ้นมาพี่น้องเอ้ย ทั้งใหญ่ทั้งยาว โอ้ พอดีเต็มกำเลยเนาะ ดำมึงเฮ็ดนี่เนาะ
พอดีเนาะ
ปุ้ย สะออนเด้
อย่าขี้ลึกได้พี่น้องเอ้ย
กำหน่อไม้ <laughs> อิ้ว
กำก็กำหน่อไม้
กำหน่อไม้จ้า พี่น้องจ้า เว้าหลายอย่าห่าง
บ่ต้องคิดเลย
นี่น่ะ ปาสิว่าขี้โม้ได้เจ๊ทอง เต็มกระต่าละป้านั่น ไม่ได้ซ้อเด้อ พี่น้องเอ้ย เต็มกระต่าดีได๋ โอ้ย มีดหน่อไม้ส้มกินติล่ะ
หน่อไม้ส้มแกงใส่เห็ดมันโลแซ่บ
แม่น
ต้มใส่กบหน่อยนะเฮ้ย
เมือปะเจ๊ดำก็เหงาแล้ว สายแจ้งเฮาในขนาดไอ้โมลงกรุงเทพฯเฮายังเหงา สายแจ้งเฮาพี่น้องเอ้ย เธอกินฮอดเฮากันนั่น ไอ้โมกับบ่าวโมก็ได้
ขาดไปขาหนึ่ง
ขาดไปขาหนึ่ง
แม่น้องเทนไป อุ๊ย
<laughs> มนุษย์พี่น้องเสียมมันน่ะหลุดอีกเลยเจ๊ดำน่ะ สั่งเด้อเฮ้ยเอ้ย
เอามาจากกระต่ายกูซะ
ไปไปไป เอาเสียมเอาไปแทนซะ ยังสิแบกเสียมตัวน่ะ พี่น้องมาดูมันให้เฮาแบกเสียมเปล่า อันนี้ด้ามมัน อู้ ใกล้จะถิ่มกระด้ามแล้วสิพันไปนี่นะพี่น้องเอ้ย พี่น้อง เฮาเราเพิ่นสิเพิ่นเขี่ยยังสะดอกเขี่ยไปเขี่ยมาเพิ่นมาเจอหน่อนางขาวนะเฮ้ย นี่ เอาแล้ว เพื่อสิได้กินมันแม่นของง่ายๆเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้เพิ่นค่าหาบ ซ้ำพอก็จังบ่เอาเลยเฮ้ย <laughs> อิ้ว
ซับก็ซับลำบากเขาอะ
น้องเอ้ย บ่อันขาวๆว่าสับยาก เอาแต่ปลายมันก็เอาซะดำเอ้ย เออ เอาโลดนะ สำได้ก็ได้ โอ้ย เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ เสียดายนะ แต่ปลายมันน่ะดำ หน่อนางขาวเอ้ย บ่แม่นของเฮาได้นะ ของเขาเจ้า <laughs> เต็มกระต่ายดีหรอ โพดโพมีแต่หน่อใหญ่ๆ แต่ส่วนของแม่น้องเทนกับเจ๊ดำนะ หน่อไม้ไผ่บ้านค่ะ บ่ได้สอนแล้วพี่น้องก็มาเห็นอันหน่อไม้ส้ม ปะ เมืออะไรบาดนี้นะ ไม่ไหวแล้ว พี่น้องเอ๋ย นี่พอเป็นตึงๆว่าซั่น <laughs> เมือแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้ โอ้ ลาเลยพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี